ต้องต้องวัดต้องต้องวัดอุณหภูมิเตาไหม
มันเป็นภูมิปัญญาที่คนย่างไม่ต้องวัดอะไรทุกครั้งก็รู้ไปนี่ไม่ต้อง มันก็เลยต้องใช้ความชำนาญค่ะ ไม่ใช่ใครก็มาย่างได้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นข่าวมันมีข่าวมาแล้ว
ช่วงที่ไม่น่าทานอ่ะพี่แอมเขารีบ
อ๋อ
เขารีบ
จะไหม
จะไม่
จะไหม
จะไม่ด้วย
จำนวนเยอะค่ะจำนวนเยอะด้วยค่ะ
รีบๆ ที่รอบแรกเนี่ยเวลาเขาย่าง จริงเท่าไหร่เจ็ดสิบ
แต่เขาก็ตัดแต่งเนื้อค่ะ
สิบเหลือเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือประมาณยี่สิบกิโล
ยี่สิบโล
ยี่สิบ
เท่าไหร่คะขออนุญาตนะคะ ยี่สิบ แต่ถ้าเกิดว่าขายที่เขียงนะคะจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้เขาขายเนื้อเพราะถ้าเกิดว่าขายเนื้ออย่างเดียวค่ะมันจะขาดทุนเพราะว่าเขาไม่ได้ขายกระดูกด้วย แต่ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะขายตัวนี้ไซส์ใหญ่ตัว ค่ะ
อันนี้ย่างได้ชั่วโมงละเท่าไหร่กี่ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะ
เท่าไหร่
ตัวนี้ต้นแบบ คุณวิจัยอยู่ที่ร้าน
ตู้นี่นะ
อ๋อเฉพาะตู้น่าจะ
ตู้ทั้งหมด
ก็คือ เดียว
เอามันแขวนได้หลายตัวนี่ มันได้หลายตัวนี่
สี่ตัวสูงสุด
สี่ตัว
แล้วก็เอามาเทียบกันกับเตาโน้น โดยที่จะเชิญผู้ทดสอบชิมสามคนทดสอบชิมดูว่าต่างกันไหม
ลองหรือยัง
ลองแล้วค่ะ
ตกลงผลปรากฏว่า
ผลว่าต่างกันได้กว่าที่จะได้นี่ก็คือ ถ้าเองไม่ดีนี่ไม่ไหวนะ
ดำน้ำออกใช่ไหม ดำออก เขาขูดมาแล้ว เขาเขาต้องมาแล้วก็ ยี่สิบกว่าโลนี่ต้องขายตัวเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เขาขาย
ถ้าเป็นตัวเนี่ยเป็นกิโล
ห้าสิบ
โลละสี่ร้อยห้าสิบคูณไป
ค่ะ คือจริงๆแล้วเลยที่เราไปตรวจค่ะมีอยู่เจ้านึงคือส่องไปแล้ววาวกระดาษเลยเจ้านั้นเขาก็จะมีเนื้อน้อยหน่อย ก็คือกินหนังเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยตามมาแต่ละเจ้าที่อร่อยไม่เท่ากันเนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคของการย่าง เขาจะมีเทคนิคบางเจ้าจะทาเกลือ บางเจ้าทาน้ำมัน บางเจ้าทาน้ำส้มสาย บางเจ้าก็ใช้
ใช้น้ำตาล
ตัวนึงใช้กี่กิโลนะ น้ำตาลตัวใช้กี่กิโล
ใช้ใช้น้ำตาลทรายเหรอ
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายเจ็ดกิโล
น้ำตาลทรายไม่ใช่น้ำตาลไอ้เขาเรียกนะ
น้ำตาลทรายเจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลต่อหนึ่งตัว
สองสามอีกครั้งนะครับ อ่ะครับหนึ่งสองสาม
แป๊บนึงครับ ขออนุญาตวิดีโอครับหนึ่งสองสามกดไลค์ครับ
ไปนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเค
ค่ะเพราะว่าในกระบวนการนี้เดี๋ยวเราต้องชักเขา
ไปต่อ ตรงนี้คือ ตรงนี้คืออะไรเอาชิ้นส่วนมา
เครื่องในไก่เครื่องใน
เครื่องในแยกหมายถึงว่าตัวมันมา ขึ้นแท่นแล้วอันนี้
รอท่านสับครับ
สับไม่ได้สับไม่เป็น
มีดมีดมีด
เราทำเดี๋ยวเราทำท่าพอเอาอย่างนี้พอจะเข้มได้ไหมอย่างนี้ อย่างนี้ได้ไหมลงนี้หน่อยนะ ยกก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเวียงมานี่นะคะ
ต้องลำไหมต้องลำไหม
ท่านลองสับไปเลย
สับลงไปแรงๆเลยเหรอ
ได้ค่ะ
ไอ้น้องอย่าเอามือเข้ามานะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม เราไม่ไม่เสียหายนะหมูนะ
เสียหายค่ะ
แน่ใจนะ เอานะ
เดี๋ยวนายจ่ายตังค์รอชิมแล้วค่ะเนี่ย
ตรงนี้นะ หนึ่งสองสาม โอเค นี้ใช่ไหม
มันจะมีซี่โครงอยู่
อ๋อนี่เวลาหั่นก็หั่นเราต้องคำนวณไหมว่าความหนามันเท่าไหร่ โอ้ ยอดยอด โอ้ ห้อยห้อยอยู่ได้ไงวะเนี่ยเวลาเขาทำ อันนี้เขาห่อเลย ดูดูดูวิธีตัด
อันนั้นเปลือกอันนั้นเปลือกคนทำอันนั้นเปลือกนักวิเคราะห์อันนี้สำหรับตรวจวิเคราะห์
นี่ดูดูดูการสับดูการสับหมู
จานเดียวไม่ได้
ใช่มันยังมันร้อนไหมเนี่ยเมื่อกี้ร้อนไหม
ท่านต้องเป่านิดหน่อยนะร้อนนะ
ทานได้ค่ะ
ทานได้นะ
ค่ะ
เอาเราเราเขินเดี๋ยวเราทานพร้อมกัน เอาแจกคนอื่นด้วยดิ
ทำค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ว่าต้องต้องชิมแล้วต้องลงต้องสับนะประเดี๋ยวเอาเอาไปโปรโมท
กรอบ กรอบกรอบกรอบ
เที่ยวไปโปรโมทการท่องเที่ยวนะ
ทั้งรับของ
ระวังเคี้ยวด้วยนะ
เยอะไปเยอะไป อ่า ค่ะ แล้วก็ขอขอเลยค่ะ ขอส่งมาเลยค่ะ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะแจกนักข่าวเลยเอาเลย มาพี่โจ
ทำท่าอย่างนี้หน่อย
ทำท่าจะเทียบหน่อย
ขอมองกล้องผมก่อนนะครับ
มาหน่อยยกขึ้นมาหน่อย
ตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับหนึ่งสองสาม
เราอยู่เพื่อนมองอยู่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มลองน้ำจิ้ม